สำหรับใครที่มีปัญหาผิวมันแต่งหน้าระหว่างวันแล้วเยิ้มนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับคนผิวมันต้องมีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีนะคะ เจอกับอายอีกแล้วค่ะ กับช่อง Millieaii อายรีวิววันนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงเซรั่มตัวใหม่ของ Clearnose ค่ะ ตัวนี้เลยเซรั่มแมทคุมมันนะคะ ที่ทางแบรนด์เคลมว่าคุมมันกระชับรูขุมขน บางเบาแต่ไม่อุดตันผิวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เนื้อเขาจะออกเป็นสีขุ่นๆนะคะ แล้วก็เนื้อสัมผัส ตอนแรกอะคือเหมือนว่ามันจะหนักผิวนะ แต่จริงๆคือไม่เลย เนื้อเขามีความบางเบา แล้วเวลาที่เราแบบพอเราเกลี่ยเขาก็จะมีความแตกตัวเป็นน้ำทุกคน มันก็จะกลืนไปกับผิวเลย เนี่ย ทาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขามีกลิ่นแบบหอมอ่อนๆนะคะ ไม่ได้แบบกลิ่นหอมแรงนะ แล้วก็เนี่ย ตอนที่เราทาลงไปมันก็จะแตกตัวเป็นน้ำเลยเนี่ย เห็นไหม คือมันไม่มีความแบบว่า เห็นเลยว่าเป็นสีอะไร คือมันกลืนลงไปเลยนะคะ แตกตัวไวมาก แล้วก็ทาไปบนหน้ามันจะมีความรู้สึกแบบเย็นๆ เย็นๆหน่อยค่ะ แต่ว่าเป็นเย็นที่แบบสบายผิวนะ และตัวนี้นะคะ เขามีสมุนไพร 12 ชนิด ใครที่เป็นสิวก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วย ทาไปแล้วมันก็มีความแบบผิวเรา มีความเป็นกลาสซี่นิดๆอยู่นะทุกคน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเซรั่มแมทคุมมัน เซรั่มแมทคุมมันตัวนี้นะคะ เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ต้องการที่จะลดความมันบนใบหน้าค่ะ ตัวนี้เขาก็จะควบคุมความมัน แล้วก็ทำให้ความมันบนใบหน้าของเราลดลงนะคะ แล้วก็ใครที่ต้องการที่จะกระชับรูขุมขน ปรับผิวให้สว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ แล้วก็ใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวมัน ผิวแพ้ง่าย ผิวเป็นสิว หรือว่าผู้ชายก็สามารถใช้ได้นะคะ ตัวนี้ซองละ 49 บาทเท่านั้น สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ แล้ววันนี้นะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้อาจจะมาทดสอบความคุมมันของเซรั่มแมทคุมมันตัวนี้นะคะ เขาสามารถใช้เป็น base primer ลงก่อนลงเครื่องสำอางได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องการอุดตันบนผิวนะ ตัวนี้คือไม่อุดตันนะทุกคน โดยที่อาจจะใช้คู่กันกับตัว BB Concealer ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็สามารถใช้ได้กับคนที่เป็นสิวอีกด้วยนะทุกคนนี่เขาบอกว่าไม่มีน้ำหอม ไม่มีสเตียรอยด์ปกปิดรอยสิวและลดเลือนรอยสิวได้ค่ะ ก็คือตอนนี้อายมีสภาพผิวที่แบบว่า มีรอยจากสิวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาปกปิดได้ระดับไหนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
ตัวคอนซีลเลอร์มีสีเดียวนะคะ เหมาะกับคนผิวสองสีค่อนไปทางขาวค่ะ ส่วนเนื้อของเขาไม่ข้นไม่หนืดแล้วก็ไม่เหลวค่ะ คืออยู่ในระดับแบบกลางๆกำลังดีนะคะ ตัวเนื้อถือว่าใช้ง่ายนะคะ สามารถใช้มือหรือว่าฟองน้ำในการลงได้เลย ส่วนความปกปิดอยู่ในระดับปานกลางค่ะ ทางแบรนด์ยังเคลมว่าเหมาะสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ
ทุกคนคือจะให้ดูว่าหน้ามันยังแบบสวยอยู่เลยอ่ะ มันยังมีความแบบเป๊ะอยู่เลยทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรกับหน้าเลยนะคะ ไม่ได้เติมแป้งไม่ได้ซับเหงื่อไม่ได้ซับความมันอะไรเลย ตอนที่ทาอายทาครีมไปตอน8โมงเช้าแล้วก็ตอนเนี้ยที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยคือ6โมงเย็นนะคะให้ดูว่ามันแบบดีหรือไม่ดีนะคะ ให้ดูให้ภาพมันฟ้อง แล้วก็คือแบบหน้ามันก็ถือว่ายังมีความรู้สึกว่ามันๆอยู่นะ ไม่ใช่แบบใช้แล้วไม่มันเลย แต่ว่ามันยังมีความมันอยู่นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย อย่างที่แบรนด์บอกว่าถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆนะคะ อย่างต่อเนื่องตัวผิวของเราก็จะมีความมันน้อยลง เพราะว่าตัวนี้เขาควบคุมความมันแล้วก็ยังกระชับรูขุมขนนะคะ ช่วยปรับผิวให้ไบรท์มากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยปรับให้ผิวไบรท์ยิ่งขึ้น เอาเป็นว่าไม่พูดเยอะนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าดีจริงหรือไม่ดีจริงให้ไปซื้อมาลองเองนะคะ ซองละ 49 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ หรือว่าใครที่ใช้มาแล้วเป็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันใต้คลิปนี้ได้นะคะ สำหรับวันนี้อายไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ